โอเค ทุกคนสวัสดีครับ ก็คือเราชื่อข้าวปั้นนะครับใครที่เพิ่งมาดูคลิปนี้คลิปแรก เราชื่อข้าวปั้นแล้วเราก็เป็นคนที่เล่นเปียโน คือเรื่องของเรื่องวันนี้มาอัดคลิปก็คือพรุ่งนี้เราจะไปสอบเข้ามหาลัยก็คือสถาบันดนตรีกัลยา ซึ่งเป็นสอบรอบปฏิบัติแล้ว แล้วก็วันนี้เป็นวันสุดท้ายก็เลยว่าวันสุดท้ายที่จะซ้อมมานะก่อนจะไปปฏิบัติพรุ่งนี้ก็เลยว่าเออมาอัดคลิปซะหน่อยช่วงนี้เหมือนกับว่าไหนๆเข้ามหาลัยมันก็แบบมีแค่ครั้งเดียวแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็เดี๋ยวไปดูดีกว่าว่าเราจะซ้อมวันนี้เป็นยังไง วันนี้ก็น่าจะซ้อมแค่สามเพลงสเกลนิดหน่อยแล้วก็น่าจะพอแหละ เพราะว่าตอนนี้ก็ ทุ่มกว่าแล้วนะ คือเราไปเรียนรอดอมาเว้ย ก็กลับมาถึงที่บ้านซ้อมบ้านใหม่เนี่ยเพื่อมาซ้อมเนี่ยก็ประมาณ หกโมงกว่า คือเราไม่ได้นอนบ้านนี้นะ เพราะบ้านนี้จริงๆอ่ะยังไม่เสร็จเลย เอาทำแค่ห้องซ้อมก่อนให้พอมาซ้อมได้ เอาเปียโนมาลงได้อะไรเงี้ย เพราะว่าบ้านเก่าที่เรานอนอยู่ทุกวันนี้มันเป็นทาวน์เฮาส์ไง แล้วแบบเปียโนแกนอ่ะมันเอาไปลงทาวน์เฮาส์ไม่ได้เพราะเสียงมันดัง ก็เลยเอาเปียโนอ่ะ มาลงไว้ในบ้านใหม่ก่อน แล้วก็ตอนนี้มาซ้อมบ้านใหม่ เดี๋ยวซ้อมเสร็จก็น่าจะกลับไปบ้านเก่า แล้วก็ต้องไปทวนพวกโสตทักษะกับทฤษฎีอีก วันตอนนี้ก็น่าจะซ้อม ปฏิบัติอีกนิดหน่อย อาจจะซ้อมสเกลอีกนิดหน่อย แล้วก็เดี๋ยวต้องกลับแล้ว ไปดูกัน หลังจากนั้นเราก็ซ้อมต่อที่บ้านใหม่อ่ะประมาณหนึ่งชั่วโมงครึ่งนะ แล้วก็กลับบ้านเพราะรู้สึกเหมือนจะไม่ไหวแล้ว ก็เลยกลับมาพักดีกว่า อืม โอเคทุกคน ตอนนี้ก็ กลับมาถึงบ้านเรียบร้อยแล้วนะ รู้สึกแบบ <sighs> โคตรเหนื่อยเลย คือหลังจากที่เราซ้อมกันมาใช่ไหม ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณสามทุ่มครึ่งแล้ว อันนี้ก็อาบน้ำเรียบร้อย อยู่ห้องนอนแล้วนะ ตอนนี้ก็แบบรู้สึกเหนื่อย ว่าจะใกล้จะนอนแล้ว คือตอนแรกอะว่าจะ ทวนพวกแบบโสตทักษะทฤษฎีอีกนิดหน่อย แต่รู้สึกแบบไม่ไหวแล้ว ว่าเดี๋ยวคงต้องพัก นี่ก็เลยพากระต่ายขึ้นมาเล่นบนห้องด้วย ไหนโชว์ตัวหน่อย นี่ไง เล่นกับกระต่ายก่อน แล้วเดี๋ยวนอนละ บ๊ายบาย